ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนอบจ.ฉะเชิงเทราตั้งรับเชิงรุกกับโควิดเต็มที่นะ <laughs> จะบอกให้
เราเป็นหนึ่งในแผ่นดิน
อบจ.ฉะเชิงเทรา
สมแล้วสินอ เป็นลูกหลวงพ่อโสธรฉลาดถ้อยคำพร่ำวอน
เราจะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน
กำลัง
เพราะนายกอบจ.ฉะเชิงเทรามีประสบการณ์ตรงติดโควิด สิบเก้า เมื่อระบาดรอบแรกและรักษาหายเรียบร้อยแล้วชนะเลือกตั้งกลับมาทำหน้าที่ดุจเดิม
สุดยอดไหมผม
ท่านจึงตั้งใจที่จะหาทางป้องกันภัยโควิดอย่างเต็มที่
ครั้งแรกป่วยขึ้นมาก็ทำให้มีโควิดครั้งสองและครั้งสามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดณเวลาปัจจุบันนี้ผมตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้ประเทศไทยเราปลอดจากเชื้อโควิด สิบเก้า ในครั้งที่สามนี้
กอบกับบริษัทริเวอร์วิวจำกัดมีจิตอันเป็นกุศลนำน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสมาฉีดพ่นให้ที่อบจ.
พ่นให้ฟรีครับ
อบจ.เนี่ย
ที่แรกของประเทศไทย <laughs> ปกติที่อื่นจ่ายตังค์
โอ้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณอย่างสูงครับแม่
จึงสบายใจได้เมื่อทุกท่านมาติดต่องาน
องค์การบริหารจังหวัดฉะเชิงเทราเห็นพ้องต้องกันว่าเราจะไม่เปิดแอร์ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งเย็นจนกว่าจะสิ้นเดือนเมษายนให้อากาศถ่ายเทเพื่อให้เชื้อโรคโควิดหายไปจากชาวจังหวัดฉะเชิงเทราและชาวไทยทั่วประเทศผมต้องทำเจตนารมณ์ของทางรัฐบาลช่วยลดโควิดของ ในประเทศไทยและในจังหวัดฉะเชิงเทราให้ดีที่สุดให้โรคโควิดหายไปในเดือนเมษายนนี้นะครับก็ฝากท่านสื่อมวลชนด้วยความเคารพครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หนึ่งในเจ็ดสิบหกจังหวัดเป็นคนเดียวคือ
ผมเองครับ
โควิดไม่ใช่เรื่องน่ากลัวถ้าเราช่วยกันป้องกันขอรับ
ห้าแล้ว
โควิด วิดเราจนเน่าภายในสะบักสะบอมกันไปแต่หัวใจยังกล้าหาญเชื่อว่าจากนี้คงอีกไม่นานคนไทยจะสุขสำราญเหมือนแต่ก้านก่อนมา
ข่าวดีๆกับพี่คำรณอยากให้ทุกคนทันโรคทันภัยหูตากว้างไกลจากได้ไม่ติดโควิดอบจ.ฉะเชิงเทรานะ <laughs> จะบอกให้
คนไทยจะสุขสำราญเหมือนแต่ก้านก่อนมา